ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grage ช่องของคุณสำหรับการสำรวจสุดยอดเครื่องจักรล้ำอนาคตทั้งบนท้องฟ้าและภาคพื้นดิน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Garuda-X เครื่องบินขับไล่ล่องหนแห่งอนาคตที่ถูกจินตนาการขึ้นสำหรับปี 2026 แม้ว่าจะยังไม่ใช่อากาศยานที่มีอยู่จริงในกองทัพใดในปัจจุบัน แต่ Garuda-X เป็นภาพสะท้อนของวิสัยทัศน์ด้านการบินรบรุ่นที่ 6 ในอนาคตอันใกล้ Garuda-X เป็นแนวคิดของเครื่องบินรบที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการโดยศิลปินและผู้หลงใหลในเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก โดยมีรูปทรงเฉียบคมและออกแบบให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์อย่างสูงสุด โครงสร้างภายนอกถูกคิดค้นจากวัสดุผสมขั้นสูงที่ทั้งแข็งแรงและมีน้ำหนักเบา พร้อมพื้นผิวแบบไทเทเนียมสีดำด้านที่ช่วยเสริมความล่องหนและความดุดัน ในด้านระบบขับเคลื่อน Garuda-X ถูกออกแบบให้ใช้เครื่องยนต์คู่แบบ Adaptive Cycle ที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงพร้อมความคล่องตัวขั้นสุด โดยมีท่อขับดันที่สามารถหมุนได้ และระบบการดูดอากาศที่ปรับเปลี่ยนตามสภาพการบิน ลำแสงไอพ่นสีน้ำเงินที่มักเห็นในภาพแนวคิดสื่อถึงเทคโนโลยีการเผาไหม้ขั้นสูงหรือระบบเสริมพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูง ระบบควบคุมและห้องนักบินถูกออกแบบให้เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอกว้างแบบพาโนรามาและภาพโฮโลแกรมเสมือนจริงที่แสดงข้อมูลการบินทั้งหมด นักบินสามารถควบคุมด้วยเสียงหรือการมองเป้าหมายผ่านหมวกนักบินอัจฉริยะ อีกทั้งยังมีระบบ AI ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำและความรวดเร็วในการตัดสินใจในสนามรบ ระบบอาวุธที่จินตนาการไว้สำหรับ Garuda-X รวมถึงช่องเก็บอาวุธภายในที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและอาวุธพลังงานสูงนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมฝูงโดรนเพื่อสนับสนุนผ่านกิจการรบ โดยมีโดรนทำหน้าที่ลาดตระเวนสร้างสัญญาณรบกวน หรือแม้กระทั่งโจมตีเป้าหมายแทนเพื่อปกป้องเครื่องหลัก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถูกออกแบบให้ทันสมัยระดับสูงที่สุด มีทั้งระบบหลบหลีกอิเล็กทรอนิกส์ การรบกวนสัญญาณการลวงเรดาร์และแม้กระทั่งความสามารถในการโจมตีทางไซเบอร์ ทำให้ Garuda-X มีอำนาจเหนือคู่แข่งทั้งในสนามรบทางกายภาพและทางดิจิทัล ระบบเรดาร์อาจเป็นแบบควอนตัมหรือซินเทติกที่สามารถตรวจจับเป้าหมายแม้จะอยู่หลังกำบังหรืออยู่ในโหมดล่องหน ด้านความคล่องตัว Garuda-X ถูกจินตนาการว่าเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยระบบควบคุมท่อขับดันแบบเวกเตอร์ ระบบควบคุมด้วยแสงและการเสริมประสิทธิภาพด้วย AI ทำให้สามารถบินแบบพลิกผันฉับพลัน ตีลังกาหรือหลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระยะปฏิบัติการไกลด้วยถังเชื้อเพลิงภายในและระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แม้ว่า Garuda-X ยังไม่มีอยู่จริงในโลกแห่งความเป็นจริง แต่แนวคิดนี้สะท้อนความมุ่งมั่นของอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกที่มุ่งสู่เครื่องบินรบรุ่นที่ 6 เช่นโครงการ KF-21 Boramae จากเกาหลีใต้ โครงการ Global Combat Air Program ของญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรและอิตาลีหรือโครงการ NGAD ของสหรัฐอเมริกา ล้วนแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีเหล่านี้กำลังเข้าใกล้ความเป็นจริงอย่างยิ่ง หากคุณชอบเนื้อหารีวิวนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร ยานยนต์ล้ำอนาคต และนวัตกรรมด้านอากาศยานเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Grage เพื่อรับชมคอนเทนต์คุณภาพในทุกตอน ขอบคุณที่รับชมครับ